เชิญอาจารย์ได้เลยค่ะว่าตัวสาเหตุพันธุกรรมหรืออาการของโรคเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างอะค่ะ
ก็ความจริงตัวโรคของ multiple myeloma นะคะความจริงแล้วมันมีข้อมูลออกมาใหม่แบบ เมื่อเมื่อไม่นานมานี้ค่ะว่ามันมันเกิดโรคมาตั้งแต่แบบ สมัยช่วงประมาณอายุสามสิบปีเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดินนะคะพอดีว่าเหมือนกับเหมือนกับประมาณว่าเขาพบว่าโดยปกติแล้วค่ะในร่างกายของคนเรามันจะมีตัวที่คอยดูแลเรื่องการติดเชื้ออยู่ก็คือ
ค่ะ
B cell อะไรเงี้ยค่ะคราวนี้ B cell มันจะมีการจะต้องแบบปรับตัวเขาเรียกว่ามีการพัฒนาการให้ฆ่าเชื้อโรคให้ได้ประมาณนี้คราวนี้จังหวะที่มันต้องมีการพัฒนาการค่ะมันจะเกิดการกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลา
อืม
นี้เพราะฉะนั้นการกลายพันธุ์ตรงเนี้ยค่ะมันนำไปสู่การเกิดมะเร็งของไมอีโลมาได้นะคะคราวนี้เวลาพอมันมีการพัฒนาการเสร็จปุ๊บไมอีโลมาเซลล์ค่ะมันก็จะกลับเข้าสู่ไขกระดูกเพราะฉะนั้นแล้วมะเร็งของของตัวเนี้ยมันเลยทำให้เกิดโรคในไขกระดูกเป็นหลักนะคะเนาะ นี้โดยปกติแล้วนะคะก็อันนี้เห็นลูกศรเนาะเห็นลูกศรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจคราวนี้คือโดยปกติแล้วนะคะ multiple myeloma ที่อยู่ในเซลล์อยู่ในไขกระดูกนะคะมันก็จะมีการกลายพันธุ์คือตอนแรกมันเกิดการกลายพันธุ์จากต่อมน้ำเหลืองมาก่อนเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วคราวนี้ในต่อมน้ำเหลืองมันก็จะวิ่งกลับเข้าสู่ไขกระดูกนะคะแล้วมันก็จะแบบอยู่นิ่งๆเนาะจนกระทั่งมันแบบแบ่งตัวเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะมันก็จะมีการกลายพันธุ์ครั้งที่หนึ่งเนาะตัวเซลล์มะเร็งก็จะอยู่รอดมากขึ้นค่ะหลังจากนั้นก็จะกลายพันธุ์ครั้งที่สองเนื่องจากพอมันมีความผิดปกติครั้งหนึ่งมันจะมีความสามารถที่จะกลายพันธุ์ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็จะเกิดการกลายพันธุ์ครั้งที่สองนะก็จะเริ่มสร้างเส้นเลือดไปเลี้ยงมะเร็งให้ได้มากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการกลายพันธุ์ต่อเนื่องเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่ระยะสุดท้ายของตัวโรคก็คือตัวมะเร็งจะเข้าสู่ไขกระดูกหรือว่าตัวโรคเข้าสู่ระยะสุดท้ายได้ประมาณนี้นะคะคราวนี้ที่สำคัญคือตัวเซลล์มะเร็งตัวนี้ค่ะมันจะสามารถสร้างโปรตีนตัวหนึ่งค่ะคือตัวนี้นะคะก็คือตัวโปรตีนตรงนี้เราเรียกว่าเป็นความจริงมันคือแอนติบอดีนั่นเองค่ะคือเวลาเราฉีดวัคซีนก็จะมีการสร้างแอนติบอดีออกมาก็คือตัวนี้นะคะเพียงแต่ว่าปัญหาคืออันนี้มันสร้างมาจากเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะต่อต้านเชื้อโรคได้ค่ะแล้วทั้งหมดเนี้ยก็ก่อให้เกิดโรคของตัว multiple myeloma ขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเหมือนก็คือว่ามะเร็งโรคไขกระดูกหรือ เอ็ม เอ็ม เนี่ยมันเกิดจากการกลายพันธุ์ของตัวเม็ดเลือดถูกไหมคะอาจารย์หรือว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ก็พอเกิดการกลายพันธุ์ไม่ใช่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะก็ก็เกิดการกลายพันธุ์เรื่อยๆจนกระทั่งเหมือนเหมือนทำให้ตัวไขกระดูกมันเปลี่ยนไปถูกไหมคะ ถ้าเข้าใจ
ใช่ ใช่ถูกต้องเลยค่ะคือเขาบอกว่าต้องคนเราส่วนใหญ่ค่ะประมาณแบบไม่เขายังยังไม่ได้สกรีนทั้งหมดนะคะแต่พบว่าครั้งแรกเลยน่าจะเกิดประมาณอายุสามสิบสี่สิบค่ะแล้วก็จะ carry ก็จะ เก็บมันไว้ในร่างกายค่ะแล้วบางคนอ่ะก็จะมีสักส่วนหนึ่งค่ะที่จะเกิดการกลายพันธุ์ต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นมะเร็งแล้วมีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่กลายพันธุ์ก็มีค่ะอย่างนั้นก็ยังแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะสกรีนยังไงยังกำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่
ค่ะโอเคงั้นไปต่อเลยค่ะว่าเราที่เออไม่แน่ใจว่า เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการกลายพันธุ์เนี่ยมันจะเกิดมีเรื่องของการ CRAB หรืออะไรคือมัน CRAB ไอ้ที่เป็นปูนี่คืออะไรนะคะอาจารย์
มันคือปูใช่ไหมคะนะคนนี้คือ CRAB เป็นชื่อย่อที่แบบเอ้ยหมอก็เรียกกันนะคะคนนี้คือแบบเอาเลยเลยเอามาให้ดูนะคะเนาะตัว C เนี่ยค่ะก็คือแคลเซียมเนาะ R นี่คือมันมาจากเตาไตค่ะ renal มาจากว่าไตวายนะคะ A คือซีดนะคะ และ B คือกระดูกนะคะ ก็จะเป็นตัวตัวโรคที่ชื่อที่เราเรียกกันนะคะวันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันทำให้เกิดอาการที่เราเรียกว่า CRAB ยังไงนะคะ คือเวลาพอเซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวเยอะขึ้นนะคะ มันจะไปกระตุ้นเซลล์ตัวนี้ค่ะ ก็คือเซลล์ตัวนี้ก็จะไปกินกระดูกเนาะ แล้วจะไปลดลดการทำงานของเซลล์ที่สร้างกระดูกลงค่ะ คราวนี้พอเซลล์กินกระดูกปุ๊บ กระดูกมันถูกย่อยออกมาแคลเซียมก็จะถูกปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด คนไข้ก็จะมาด้วยแคลเซียมที่สูงขึ้น คราวนี้แคลเซียมสูงก็ต้องเจาะเลือดใช่ไหมคะ สังเกตอาการง่ายๆก็คือแบบเช่นซึมปัสสาวะบ่อยท้องผูกอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นอาการที่คนไข้มาโรงพยาบาลได้ อีกอันหนึ่งก็คือกระดูกโดนกินค่ะ ปกติมันต้องขาวๆแบบนี้ค่ะ ปรากฏโดนกินแหว่งหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมาอันนี้นะคะ ก็กระดูกโดนแหว่งหายไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นลักษณะที่กระดูกโดนเหมือนโดนกัดกินออกไป นี่คนไข้จะมาด้วยอะไรก็ปวดปวดกระดูกปวดหลังอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนก็จะมาด้วยกระดูกหักง่าย อย่างเช่นแบบบางคนแบบมีประวัติว่าแค่มือเท้าโตปุ๊บกระดูกหักอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะที่แบบดูแบบไม่สัมพันธ์กับแรงที่โดนกระทำก็กระดูกหักได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อีกอันนึงคือไตวายใช่ไหมคะทีนี้ไตวายจากโรคนี้เกิดจากหลายอย่างค่ะ ก็คืออย่างเวลาคนไข้ปวดเขาก็จะไปซื้อยาแก้ปวดกินอย่างนี้ค่ะ ยาแก้ปวดบางตัวก็ทำลายไตค่ะเนาะอย่างกลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยเช่นไอบูโพรเฟนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ไตวายได้ ก็อีกอันนึงคือตัวโปรตีนที่ตัว ตัวเซลล์มะเร็งมันสร้างนี่แหละค่ะ มันก็จะไปสะสมที่ไตทำให้เกิดไตวายตามมา หลายๆอย่างค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องซีดเนาะ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปนะคะ คราวนี้เรื่องซีดอะค่ะ มันเป็นจากตัวที่ตัวเซลล์มะเร็งอะค่ะ มันเข้าไปแทนที่ ตัวไขกระดูกปกตินะคะ มันก็เลยทำให้คนไข้เกิดภาวะซีดลง เนาะ คราวนี้อันนี้เล่าเล่าต่อเลยไหมคะ เรื่องการดำเนินโรคเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ คราวนี้โดยปกติพอ เอ็ม เอ็ม เซลล์มันมีการกลายพันธุ์เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะมันก็จะเกิดการสร้างเส้นเลือดมากขึ้นนะคะ เส้นเลือดก็จะมาเริ่มมาหล่อเลี้ยงเยอะขึ้น หลังจากนั้นก็จะฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นก้อนค่ะ ตัวมันก็จะดันกระดูกออกมาค่ะ เราก็จะเห็นเนาะว่าตัวมะเร็งเนี่ยจะออกมาเป็นก้อนได้นะคะเนาะ แล้วก็จะมีการกลายพันธุ์ที่เยอะขึ้นไปอีกนะคะ เยอะจนกระทั่งตัวเซลล์มะเร็งเนี่ย มันหลุดออกมาในกระแสเลือดได้นะคะ ต้องไปกลับไปเมื่อกี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
จนกระทั่งมันหลุดมาในกระแสเลือดเนาะทีนี้พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์มะเร็งที่มันกลายพันธุ์เยอะมากจนแบบมีความสามารถสูงมากจนมันไม่จะสามารถอยู่ได้โดยที่มันไม่ต้องอาศัยไขกระดูกอะค่ะ แล้วหลุดมาในกระแสเลือด อันนี้ถือว่าเป็นความรุนแรงแบบค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าสมมติเจาะเลือดไป อุ๊ย เราเจอเซลล์มะเร็งในในเม็ดเส้นเลือดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งว่าตัวโรคอาจจะรุนแรงมากนิดนึงนะคะ แล้วบางทีก็จะเป็นฟอร์มเป็นก้อนข้างนอกที่ไม่ได้ออกมาจากกระดูกค่ะ อันนี้ค่ะเป็นก้อนที่ออกมาจากกระดูกเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นก้อนเช่นออกมาจากเยื่อหุ้มปอด อยู่ในสมองหรือว่าอยู่ในกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกได้ว่ามันมีความสามารถพิเศษ ไม่ต้องอาศัยไขกระดูกก็มีชีวิตรอดได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการดำเนินโรคค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสไลด์ต่อไปค่ะ ก็จะสรุปคร่าวๆนะคะ ว่าเวลาคนไข้จะมาโรงพยาบาลด้วยอาการอะไรบ้างเนาะ ก็ CRAB นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกก็ไตวายปวดกระดูก ซีดหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าคนไข้จะมีก้อนมาให้เราเห็นก็ได้นะคะ ก้อนก็คือเกิดจากการที่ตัวเซลล์มะเร็งมันดันออกมา ฟอร์มตัวมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเจอในไขกระดูกในเส้นเลือดเลยก็ได้ แล้วก็จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่จะมี amyloidosis ได้ก็คือไอ้ตัวโปรตีนที่มันสร้างค่ะจะคนไข้บางคนอาจจะเกิดการย่อยสลายแล้วมันโปรตีนตัวนี้เปลี่ยนรูปร่างแล้วไปสะสมในเนื้อเยื่อค่ะทำให้อวัยวะเสื่อมลงเนาะอย่างเช่นไปสะสมที่หัวใจก็จะมีหัวใจโต หัวใจล้มเหลว เกิดไตวายได้อะไรเงี้ยค่ะ หรืออวัยวะอื่นๆได้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เราก็สรุปแล้วว่ามันก็อาจจะแล้ววิธีในเรื่องฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะมีอาการหลายอย่างที่ สามารถจะต้องได้รับการวินิจฉัยโดยอย่างเร็วนะคะ ถ้าอย่างนี้แล้วเวลาเกิดอาการเหล่านี้แล้วมาหาคุณหมอแล้วเนี่ยปกติอาจารย์ชุติมาจะมีการประเมินระยะโรคยังไงบ้างคะ
อ๋อความจริงก็ในการประเมินระยะโรคค่ะ คือมันจะมี standard ทั่วโลกอยู่สกอร์หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบ เดี๋ยวลองดูสไลด์ต่อไปนะคะ คือจะเป็นสกอร์เนี่ยค่ะ คือจะมี factor หลักๆ คือ สาม ตัวนี้ที่เราใช้กัน แต่ความจริง สาม ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นตัวที่จะสะท้อนทุกอย่างนะคะ คือ สาม ตัวนี้เป็นสิ่งที่อาจจะสะท้อนได้สักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ค่ะ คราวนี้มันจะมีปัจจัยอื่นอีกเดี๋ยวพูดให้ฟังแล้วกันนะคะ อันนี้คือเป็นสกอร์ที่เขาพอที่จะบอกได้ว่าถ้าเป็นระยะ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีตัวโรครุนแรงแค่ไหน ตอบสนองกับยาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เวลาประเมินแรกๆง่ายๆเลยข้อหนึ่งคือดูปริมาณของตัวโรคนะคะเนาะว่าเป็นเยอะไหม แล้วดูที่ แอล ดี เอช ดูที่ beta ทู microglobulin ค่ะ นี่เป็นก็ลองลองถามคุณหมอก็ได้ค่ะ เวลาคนไข้แบบไปหาคุณหมอ เอ้ย แลบตัวนี้เป็นยังไงนะคะ จะเป็นการบอกว่าตัวโรคในร่างกายเขาเยอะไหมนะคะ อันที่สองคือความรุนแรงของตัวโรคนะคะคือถ้าตัวแรกโรครุนแรงมากมันจะไปหยุดยับยั้งการสร้างแอลบูมิน คือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายนะคะ สุดท้ายคือสารพันธุกรรมนะคะ ก็คือ FISH เนาะ คราวนี้คือ FISH เนี่ยมันก็จะถ้าเป็นในในสกอร์เนี่ยมันจะมีแค่สามตัว แต่จริงๆแล้วณปัจจุบันเราเจอว่า ตัวสารพันธุกรรมที่มีผลต่อ prognosis เอ้ยต่อเอ่อการพยากรณ์โรคมีเยอะมากค่ะ มีเยอะมากกว่านี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันการประเมินว่าเป็นระยะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นระยะสามจะแย่นะอะไรเงี้ยระยะสามถ้าตอบสนองได้ดีก็อาจจะดึงขึ้นมาได้ดีขึ้น เป็นระยะหนึ่งปรากฏไม่ตอบสนองก็อาจจะแย่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีปัจจัยอื่นเข้ามาอีกมากมาย อันนี้ก็จะเป็นตัวไกด์ส่วนหนึ่ง ได้อยู่ค่ะ
ก็คือสรุปว่าจริงๆแล้วเรื่องของระยะเนี่ยสามารถดูได้จากผลแลบเรื่องของความรุนแรงพันธุกรรมต่างๆแต่จริงๆแล้วไม่ว่าระยะไหนก็สามารถที่จะควบคุมโรคได้นะคะถ้ามาเจอคุณหมอวินิจฉัยได้ได้อย่างเบื้องต้นอย่างรวดเร็วเนาะค่ะ